สวัสดีค่ะใบเฟิร์นเองนะคะ วันนี้เฟิร์นจะมาเล่าปัญหาผิวที่ใบเฟิร์นเคยเจอมานะคะ ก็คือเป็นคนที่แบบผิวขาดน้ำนะคะ ไม่มีความชุ่มชื้นเพราะว่าแบบดื่มน้ำน้อยมาก แล้วไปเจอเซรั่มตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ นิสิตวิบวับเซรั่มนะคะ ตัวนี้คือเป็นเซรั่มที่แบบชอบมากเลยนะคะ
นิสิตวิบวับเซรั่มหิมาลายัน Powerful Serum เป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้า เพื่อผิวขาวกระจ่างใสดูสุขภาพดี ด้วยกรดทราเม็กซามิกผสมกับวิตามิน บี สาม ที่ช่วยลดเลือนจุดด่างดำ ฝ้า กระ และรอยสิว พร้อมมอบความชุ่มชื้นยาวนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยไฮยาลูรอน ริ้วรอยแลดูตื้นขึ้น พร้อมช่วยลดการระคายเคืองผิว ด้วยสารสกัด Triple Root Extract ทำให้ผิวแพ้ง่าย สามารถใช้ได้ กระตุ้นการไหลเวียนโลหิตใต้ผิวหนังด้วยเกลือหิมาลายันที่มีความบริสุทธิ์ อุดมด้วยแร่ธาตุหลายชนิด ใช้ทาได้ทั้งเช้าและก่อนนอนจะทำให้ผิวดูสวยกระจ่างใส
นิสิตเซรั่ม เซรั่มเกลือหิมาลายัน อย่าลืมไปลองใช้กันนะคะ บ๊ายบาย